แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาละค่ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้พี่น้องกินคือเก่าเนาะค่ะ มากับ กระทะคู่ใจคือเก่าละค่ะ อ่า ไฟแดงแล้ว ตั้งหม้อกระทะคู่ใจของเราขึ้นไปใส่น้ำ มื้อนี้แม่แพรวสิเฮ็ด ต้มยำ ต้มยำสดฮ้อนๆต้มยำ หัวใจไก่มีแต่หัวใจล้วนๆเลยจ้ะมีแต่หัวใจล้วนๆเลยนะคะ โอ้ยบักหลายๆเลย หัวใจเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บจะไม่เห็ดต้มยำสู่พี่น้องกินใส่เห็ด ใส่เห็ด เห็ด เห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บนี่ ใส่เห็ด อ่ะตั้งหม้อแล้วก็ ใส่ เกลือลงไป รากผักชี อ่า ใบมะกรูด อ่าข่า อืม ตะไคร้ นะคะ เรียบร้อยแล้ว ใส่อัน คนอรสต้มยำ สองก้อนเลยเอาแซ่บๆเอารสจัดจ้าน อ่ะปิดฝาให้หม้อมันเดือดจักหน่อยก่อนหน่อยแล้วเราสิมาใส่ นี่ก็คือหัวใจไก่แซ่บๆเลยพี่น้องถ้าจักบึดให้หม้อมันเดือดก่อนจ้า เฮาใส่หัวใจไก่ลงไปแล้วเอ้ยเดือดแล้วสุกแล้วหลังจากที่ใส่หัวใจไก่ลงไปแล้วเฮาก็สิมาใส่เห็ดโอ้ยไก่สิได้กินแล้วพี่น้องหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวแล้วจ้าใส่เห็ดลงไป เอ้ยแต่แซ่บแต่แซ่บอู้ใส่เห็ดหลายๆเลยมักเห็ดมักเห็ด โอ้โห โอ้เอารอจักเบิดรอจักเบิดให้มันสุกให้มันสุกให้เห็ดมันสุกรอจักเบิดรอจักเบิด มาบัดนี้พี่น้องแล้วแล้วต้มยำ หัวใจไก่ อืมขาดแต่นี่แหละ ใส่อัน หอมเปรย์ก่อน อืม ใส่หอมเปรย์ลงไป อืม เออต้นหอมจักหน่อย เออ มักผักหยังก็ใส่ลงไปรถพี่น้อง อ้าวใส่ลงไปครับ แม่แพ้วสิใส่อัน หอมป้อม น้ำมันค่อยหอมดี อืม นี่บัดนี้เฮ้ยกินได้แล้วกินได้แล้วครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ยสีสันน่ากินนะจ๊ะสีสันน่ากินนะจ๊ะ นี่ หม้อกระทะหน่วยนี่เป็นหม้อก็ได้เป็นกระทะก็ดีเป็นจานเป็นถ้วยก็ได้ได้เบิดสุอย่าง แล้วแต่ใจเขาอยากให้เป็น บัดนี้เขาก็สิมากินข้าวสันตัว ข้าวจ้า มา เท มา ซดบัดเนี่ย อื้อหือ คนอรสต้มยำสองก้อน สุดยอด อื้อหือพี่น้องเอ้ย เห็ดนางรม อ่า มาบัดนี้ คุณนะ อืม มาเลยจ้าฮ้อนๆเลยสดฮ้อนๆอากาศหนาวๆแบบนี้สดฮ้อนๆ อืม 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 อืมเข้มข้น คนอรสต้มยำสองก้อน อืม มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า กินข้าวเช้านำกัน อืม อร่อยมาก อือหือ สุดคือกันเมนูเนี่ย อือหือ อืม โอ้ย อุ้ยแซ่บพี่น้องต้มยำหัวใจไก่ อืม เมนูหนาแม่แม่แพ้วชิลองเอามาทอด ทอดกินก็ตำซั่ว อันนี้เขาเอามาต้มยำอันนี้เขาจะทอด ทอดกินก็ตำซั่วก็จะแซ่บนะพี่น้องเนาะ อืม ฮ้อน อืม คำบักใหญ่ฮ้อนก็ฮ้อน แซ่บก็แซ่บ อืม ตักออกก่อน ตักออกให้มันเย็นก่อน อืม แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยต้มยำหัวใจไก่ อือหือ คำไทยมักใส่พริกพริกพริกผงมันปรุงรสพริกสด ต้มลงไปเป็นพริกโดดเป็นลูกโดด พริกแห้งอิหยังก็ได้ พริกสดพริกแห้งพริกผงปรุงลงไปตามใจรสชาติตามใจชอบของเขานี่แหละ อือหือ ชอบ แซ่บ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ สุดยอด อืม อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม เห็ดกับหวานหวานพี่น้อง เห็ดนางรมหวานดีแซ่บดี อืม สุดยอด โอ้แซ่บดีเมนูเนี่ย แซ่บ อร่อย อืม ครับ อร่อย อืม ปึ๊บ อืม ครับ อร่อยจริงๆ อืม ยำยำหัวใจไก่กึดกึดกึด เป็นคำเป็นคำเนี่ยพี่น้องมันแซ่บเดียว ใบมะกรูด อืม ครับ อืม อือหือ ครับ อืม ยอมยกธงละ เต็มที่แล้ว อิ่มละ ลองมึงนะจ๊ะพี่น้องหัวใจไก่ ซื้อมาแพ็คหนึ่ง ราคาบ่แพง ต้มยำหัวใจไก่ จ้ะ แซ่บเด็ดสุดคือกันเมนูเนี่ย จ้ะสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าก็มาติดตามกันเบิ่งว่าแม่แพ้วสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะเป็นร่ำร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกันสุคนคือกันจ้าคลิปนี้ขอไปก่อนจ้า แม่แพ้วไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย